กลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดบ้านใหม่เขาน้อย ที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก มีโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสี่สิบสี่ หมู่ สาม ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีคณะกรรมการกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดทั้งหมด สิบสอง ท่าน โดยการนำของนางสาวทิพวรรณพรหมมาอินทร์ ประธานกลุ่ม นางสาวชะอ้อนพรหมใจ รองประธาน และนางสุนทิติมูล เหรัญยิก เป็นผู้ริเริ่มการก่อตั้งกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีด โดยปัจจุบันมีการขยายเครือข่ายการเลี้ยงจิ้งหรีดเพิ่มขึ้นอีก สี่ กลุ่ม
ค่ะจากเริ่มแรกนะคะที่ ริเริ่มที่จะทำ กลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะในฐานะที่เป็นผู้นำหมู่บ้าน เราก็มองเห็นว่า กลุ่มแม่บ้านของบ้านใหม่เขาน้อย ของเราเนี่ย ขาดรายได้แล้วก็ว่างงานไม่มีอาชีพพอดีคุณบันดีเป็นพัฒนาชุมชนนะคะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอวังทองก็เลย ขอโอกาสขอกู้เงินกองทุนมาเพื่อเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะหนึ่งแสนบาทพอได้รับเงินมาเราก็เอามาทำกล่องเลี้ยงค่ะกล่องเลี้ยงจิ้งหรีด ก็ได้มาคนละคนละห้ากล่อง รวมแล้วก็สิบห้ากล่อง นะคะภายในเงินหนึ่งแสนบาทพร้อมหัวอาหารและอุปกรณ์ต่างๆครบถ้วนพร้อมพร้อมเลี้ยงแล้วจากงวดแรก เราได้เงิน สามหมื่นกว่าบาทเราก็สามารถหัก เงินหนึ่งส่วนเก็บไว้ใช้หนี้ นะคะแล้วก็ อีก อีกส่วนเราก็สามารถเอาไปลงทุนต่อก็ทำให้เรามี อาชีพที่ดีก็มีรายได้ นะคะ
กลุ่มจิ้งหรีด มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างเครือข่ายของกลุ่มจิ้งหรีดกับวิสาหกิจชุมชนขวัญใจฟาร์มจิ้งหรีดในการรับซื้อจิ้งหรีดในราคาประกัน ทำให้กลุ่มลดความเสี่ยงด้านการตลาดและแปรรูปจำหน่ายในตลาดนัดชุมชนได้ โดยผลิตภัณฑ์ของกลุ่มจิ้งหรีดมีดังนี้ หนึ่ง จิ้งหรีดแช่แข็ง สอง จิ้งหรีดบดผง สาม จิ้งหรีดทอด โดยมีการผสมผงปรุงรสต่างๆเป็นต้น และมีการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ โอท็อป ผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดบดผง ได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อป ห้า ดาว โดยเป็นคู่ค้าจำหน่ายในบริษัทแมคโคร โลตัส ประเทศออสเตรเลีย และผงโปรตีนจิ้งหรีด จำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น กิจกรรมของกลุ่มจิ้งหรีด หนึ่ง การเลี้ยงจิ้งหรีด สอง เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและบุคคลภายนอกชุมชน สาม การออกบูธแสดงสินค้าและจำหน่ายผลิตภัณฑ์
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ที่มาเป็นพยานในการเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู กับทางบริษัทขวัญใจฟาร์ม ขอบคุณทางเกษตรจังหวัดพิษณุโลก ที่มาแนะนำแล้วก็มาช่วยในการทำให้กลุ่มมีอาชีพมีรายได้มาแนะนำวิธีการดำเนินงานต่างๆ ขอบคุณเกษตรอำเภอแล้วก็ขอบคุณพัฒนาการอำเภอวังทองเป็นอย่างสูงที่ส่งเสริมอาชีพแล้วก็ส่งเสริมเงินทุนเพื่อที่จะสร้างอาชีพให้มีรายได้ต้องขอขอบคุณค่ะ
ไม่มีดินพื้นใดให้ไออุ่น เท่ากับดินที่คุณถือกำเนิด ไม่มีดินพื้นใดดูมั่นคง เท่ากับดินที่ลงสำมะโนครัว ไม่มีดินพื้นใดให้คุณเดิน เท่ากับดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ ไม่มีดินพื้นใดมีความหมาย เท่าแผ่นดินสุดท้ายของเผ่าพันธุ์
ขอบคุณ กรมการพัฒนาชุมชน สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เฮ้